คำว่า Base Line Study Study คือศึกษา Baseline คือสภาพปัจจุบัน เราจะปรับปรุง เราจะแก้ปัญหาให้มันดีขึ้น เท่าไหร่ถึงดีขึ้นล่ะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือ Baseline เราจะไปที่ไหนอ้าวแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนล่ะ อันนี้คือ Baseline ทีนี้ Base Line Study คือศึกษาว่าสภาพปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลบางอันที่มันพูดง่ายๆคือมัน เป็นข้อมูลที่ผิดน่ะแต่มาอยู่ใน baseline สมมุติว่าวันนี้เรา อ่ะตัวอย่างเราเจอลูกค้าเนี่ยบอกว่า กาแฟของคุณที่จัดส่งมาให้เนี่ยมันล่าช้า ล่าช้าปุ๊บเนี่ยพอเราเอาเวลามาดูแล้วเนี่ยเป็น baseline เนี่ยเราพบว่าให้เฉลี่ยแล้วเนี่ยจากปกติเนี่ยเป้าหมายคือหลังจากออเดอร์มาแล้วเนี่ยเราจะส่งให้เขาภายใน 5 นาที แต่เอเวอเรสแล้วเนี่ยโอ้มันอยู่ที่ 30 นาทีเลย ถ้าเราเอา 30 นาทีไปเป็น baseline ปุ๊บได้ไหม อาจจะยังไม่ได้ เราต้องมาศึกษาดูก่อนว่าไอ้30 นาทีเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ปนเข้ามา ซึ่งเราพบว่าเมื่อวันที่แล้ววันจันทร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีอยู่วันหนึ่ง ใช้เวลาในการจัดส่ง ชั่วโมงหนึ่ง วันนั้นเกิดอะไรขึ้น วันนั้นรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กที่จัดส่งเนี่ยรถมันเสีย ผมถามว่าไอ้รถมันเสียตรงนี้เนี่ยเราควรเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ใน baseline ไหม คำตอบคืออาจจะไม่ เพราะมันเกิดแค่ครั้งเดียว นะถ้าเราไม่ใช้คำว่า study เราไม่ศึกษามัน เราอาจจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาปนเข้ามาด้วย ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เกิดมาครั้งเดียว แล้วอาจจะไม่เกิดอีกเลย อันนี้คือ Base Line Study นะครับ พอเราได้สภาพปัจจุบันปุ๊บ ว่า Base Line Study เนี่ยสภาพแล้วมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราเอาไอ้ตัว 30 นาทีที่ รถ เด็กเนี่ย มีปัญหาเลยจัดส่งล่าช้าเอาออกไปปุ๊บ พอเราเอามา average ใหม่เนี่ยให้เป็น baseline จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ใช้ในการจัดส่งเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ 15 นาที ก็เป็นไปได้ พอได้ 15 นาทีปุ๊บ แล้วไงต่อล่ะ เราจะมา set goal goal ก็คือเป้าหมายที่เราจะไปให้มันถึง จาก 15 นาทีปุ๊บเนี่ยเราก็จะมา set goal เรา set goal โดยใช้หลักการ SMART แหละ เราจะลดเวลาจัดส่ง จาก 15 นาที ไปที่ 10 นาที ภายในสัปดาห์หน้า อันนี้คือ goal setting ซึ่งจะมาด้วยกัน ใช้กับธุรกิจยังไงบ้างนะครับ 2 ตัวนี้ใช้กับธุรกิจยังไง ธุรกิจเนี่ยต้องการให้ดีขึ้นกว่าเดิม นะ การจะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่รู้ baseline เราไปต่อไม่ได้ และถ้า baseline เป็น baseline ที่ไม่ดีอ่ะมั่วๆมีบางค่าที่มันไม่ถูกต้องปนมา เราจะเอา baseline ที่ผิดๆไปใช้ในการปรับปรุงก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าถามผมว่าใช้ไงกับธุรกิจก็หนึ่งก็คือถ้าเราศึกษา baseline เราได้ค่าที่มันถูกต้อง แล้วเรา set goal ที่มันท้าทายต้องท้าทายนะ แล้วสมเหตุสมผลธุรกิจก็จะโตแน่นอน เพราะธุรกิจคือองค์กรที่ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ การสร้างผลกำไรที่เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง ถ้าวันนี้ไม่มี baseline จะไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าไม่มี goal แล้วจะไปไหนล่ะ วิธีการตั้ง baseline เนี่ย วิธีการตั้ง baseline นะครับก็คือการเอาค่าที่มัน ผิดปกติเอาออกไปแล้ว เราจะได้ baseline แล้วเนาะเราได้ค่า baseline เช่น กาแฟเนี่ยจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยเป้าหมายคือ 10 นาที แล้วเรารู้แล้วว่า baseline เนี่ยที่ว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่ มันเกิดจากน้องคนหนึ่งเนี่ยรถเสีย พอเราเอาน้องคนนี้ออกไปปุ๊บ เรารู้แล้วว่า baseline average เราเนี่ยอยู่ที่ 15 นาที อันนี้คือ baseline ที่ตั้งไว้ ทีนี้ถามว่าเอาแล้วเราจะ ตั้ง goal เนี่ยเท่าไหร่ดี ถ้าใครจำ tool ตัวแรก 80-20 เราสามารถเอา 80-20 เนี่ยมาตั้งเป็น goal ได้ โดย เราหาค่าที่ดีที่สุด ที่ผ่านมานะครับ ดีที่สุดที่ผ่านมาเนี่ยน้องเคยจัดส่งได้ภายใน 5 นาที แล้ว average ตอนนี้อยู่ที่ 15 นาที ไอ้ gap ตรงนี้เนี่ย 80% ของ gap ตรงนี้เนี่ยมันคือเท่าไหร่ เอาตรงนี้นะมา set เป็น target ได้นะครับเขาเรียกว่า 80-20